สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ พี่จ๋ากลับมาพบกับช่องปริญดาพระบ้านพระเหมานะคะ น้องมีพระบ้านพระเหมาราคาถูกราคาแบ่งปันนะคะ มาแบ่งปันพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ พี่พี่จ๋านะคะ ช่องน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ พี่พี่จ๋า พี่พี่ FC ท่านไหนสนใจนะคะ สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ 0993713089 หรือสามารถแอด ID Line นะคะ เข้ามาได้ที่ kruteaw2533 หรือสะดวกรวดเร็วทันใจไปกว่านั้น PPFC สามารถใช้โทรศัพท์ PP สแกนนะคะส่อง QR code ตามรูปภาพนี้ได้เลยนะคะ ก็สามารถแอดไลน์นะคะ เข้ามาสอบถามพูดคุยนะคะ แบ่งปันพระเครื่องกันได้นะคะ พี่ๆจ๋าน้องยินดีให้บริการพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะคะเหมาหนึ่งชุดค่ะพี่ราคาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ ดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ถูกใจแล้วโทรมานะคะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวหนูไปกันที่รายการแรกก่อนเลยละกันค่ะพี่ๆจ๋าขออนุญาตเปิดรายการแรกนะคะ ขออนุญาตเปิดรายการแรกก่อนเลยละกันท่านจะเป็นเหรียญหล่อนะคะเหรียญหล่อเก่าๆค่ะพี่ๆเลี่ยมเก่าแต่พิมพ์ยังคงชัดนะคะ พิมพ์ชัดลึกแต่ว่าเลี่ยมเก่าหน่อยพี่จะอาจจะแบบมองลงกล้องไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะนะท่านจะเป็นเหรียญหล่อชินราชค่ะพี่ๆองค์นี้นะคะเลี่ยมเก่าๆสวยๆเลย น้องขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่1นะคะ ขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่1ให้ในราคา200บาทค่ะพี่ๆ FC จ๋านะคะ น้องให้ในราคา200บาทเป็นรายการที่1ค่ะพี่ๆนะคะ ไปกันต่อที่รายการที่2ท่านจะเป็นสายไหนนะพี่ๆลืมเลยอะแม่ค่ะ พิมพ์ปกหรือเปล่าพี่ๆเก่ามากท่านมีชื่อว่าอะไรนะพี่ๆหลวงพ่อหนูลืมชื่อนะคะ แต่ว่าเก่าสวยพิมพ์ชัดลึกนะพี่ๆจ๋าอันนี้ได้เหมาบ้านมาก็จะเก่าหน่อยพี่ๆเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ๆจ๋ามีชื่อเรียกอยู่แหละแต่ว่าน้องลืมต้องกราบขออภัยน้องเปให้ในราคา200บาทนะคะ แบ่งปันให้ในราคา200บาทเป็นรายการที่2นะคะ เป็นรายการที่2ไหมคะก็ พยายามจะนึกชื่ออยู่พี่ๆ FC นะคะ ไปรายการที่3นะคะ รายการที่3ท่านจะเป็นพระพุทโธน้อยวัดอาวุธองค์นี้เนื้อฉ่ำพิมพ์ลึกมากพี่ดูเส้นจีวรฐานบัวนะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้ค่ะพี่พร้อมเลี่ยมกันน้ำเลยนะคะ บริเวณด้านหลังมีอักขระแบบนี้ค่ะพี่ๆจ๋าชัดลึกมากๆนะคะ แม่ชีบุญเรือนแม่ค้าเปิดเป็นรายการที่3ขอในราคาเอา200บาทพอนะคะ เปให้ในราคา200บาทเป็นรายการที่3ค่ะ ไปกันต่อ นะไปกันต่อองค์นี้เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านหนูมองว่าเป็นฐานบัวรอบเก่าๆพี่นะคะให้ราคาเหมาๆนะคะพี่ๆ FC จ๋า สนใจรายการไหนอย่าลืมทักอย่าลืมทายอย่าลืมโทรเข้ามาได้นะคะตามช่องทางที่แจ้งไว้เมื่อต้นคลิปเลยพี่ๆช่องทางการติดต่อยัง คงเหมือนเดิมนะคะพี่ๆจ๋าองค์นี้เป็นเนื้อว่านองค์ใหญ่มากฐานบัวรอบแล้วก็ใต้ฐานประมาณนี้เก่ามากค่ะพี่แต่พิมพ์ เนื้อว่านพิมพ์สวยๆค่ะพี่จ๋า ขอในราคาเปย์ให้เลยค่ะพี่น่าจะ <laughs> ขาดทุนอยู่แต่ว่าแบ่งปันกันไปนะพี่ FC จะได้เมตตาอุดหนุนน้องขอในราคา200บาทค่ะพี่ๆจ๋าเป็นรายการที่4ค่ะ เป็นรายการที่4แล้วก็จะเป็นหล่อปิดตา ออกเนื้อสำริดนะพี่ๆหนูไม่แน่ใจเนื้ออะไรนะแต่ว่าเก่าหล่อปิดตาหนูไม่แน่ใจตีเข้าหลวงปู่เอี่ยมหรือเปล่าหลังยันยุ่งหล่อเก่าๆพิมพ์สวยค่ะพี่นะคะเป็นหล่อปิดตาเปลือยสวยๆได้เหมาติดมาเปิดเป็นรายการที่5ค่ะ น้องเปิดเป็นรายการที่5ขอในราคา200บาทนะคะ ประเดิม5รายการแรกองค์ละ200บาทราคาแบ่งปันค่ะพี่จ๋าเมตตาอุดหนุนน้องได้นะคะฝากเมตตาน้องด้วยนะคะ ไปกันต่อรายการที่เท่าไหร่นะพี่ๆรายการที่6รายการที่6เป็นเหรียญหล่อเก่าๆสวยๆเหมือนมีแบบ คราบน้ำทองด้วยหรือเปล่าพี่ๆแต่พิมพ์ลึกเป็นเก่าอ่ะเป็นเหรียญหล่อเก่าโบราณสวยๆเก่าๆแบบนี้ค่ะพี่ๆจ๋า แต่น้องไม่ทราบชื่อหลวงพ่อนะพี่ๆเผื่อพี่ๆ FC ท่านไหนรู้จัก สายพี่ๆ FC ท่านไหนจัดเลย <laughs> นะจัดเลยในราคาแบ่งปันค่ะพี่ๆจ๋าขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่6ค่ะพี่ขอในราคา300บาท นะคะหนูขอในราคา300บาทเป็นรายการที่6จ้ะ นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่7ค่ะพี่ๆรายการที่7ขออนุญาตเปิดเป็นสมเด็จหลวงพ่อกวย รู้จักเพราะว่าน่าจะใช่ <laughs> แบบยันอักขระหลวงพ่อกวยนะเป็นพระสมเด็จเก่าๆค่ะพี่ๆจ๋าเจ้าของเขาไปเลี่ยมไว้สมเด็จขี่ เขาเรียกอะไรนะขี่สิงห์ฐานสิงห์เหรอพี่ๆหนูไม่แน่ใจแต่เนื้อเก่ามากแต่แบบพิมพ์ลึกสวยนะ เลี่ยมสักเก่าเลยแล้วก็จะมีอักขระบริเวณด้านหลังค่ะพี่ๆแต่สวยสวยหนูส่องไม่ค่อยเก่งต้องกราบขออภัยนะคะ เลิกงานเรามาแบ่งปันพี่ๆ FC เลย <laughs> นะคะในรายการที่7ค่ะพี่ขออนุญาตเปิดในราคาขอ400บาท นะขอในราคา400บาทสมเด็จขี่สิงห์เหรอหลวงพ่อกวยสมเด็จหลวงพ่อกวย วัดโคสิตารามค่ะพี่ๆจ๋า นะคะไปกันต่อรายการที่7ไปแล้ว8นะคะจะเป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยเหมือนกันค่ะพี่นะคะแต่ว่าอันเนี้ยจะมีแบบว่าลงหลักทองแบบมีทองแล้วก็เขาเรียกอะไรนะรู้จักแต่เจ้าของก็บอกว่าเป็นหลวงพ่อกวยนะแต่น้องไม่แน่ใจปีพิมพ์เลยอะพี่แต่ชอบตรงความเก่าแล้วก็เหมือนท่านมีเม็ดแร่ด้วยดูมีเสน่ห์แบบ เก่าๆโบราณ น่าเก็บ น้องขอในราคา300บาทค่ะพี่จ๋า นะแบ่งปันบูชาพี่ FC ทุกๆท่านเลยน่าจะเป็นตลับเงินเก่าๆขอในราคา300บาทค่ะพี่ FC ในรายการที่8ค่ะ นะคะในรายการที่8แล้วก็ไปรายการที่9จะเป็น ไปเอาเหนือ <laughs> นะคะสายทางภาคเหนือนะคะสายจังหวัดลำปางท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมมะโกนะคะมีคำว่าโชคดีพี่ๆท่านไหนใครได้ไปโชคดีสมชื่อเลยนะ คะสมชื่อเหรียญเลยอักขระตัวหนังสือคมชัดค่ะพี่ด้านหลังเป็น หนู เหรียญโชคดีองค์นี้ค่ะพี่เลี่ยมตลับจิวเวลรี่ให้ด้วยนะคะเก็บอย่างดีเลยในรายการที่9น้องขอในราคา400บาท นะน้องขอในราคา400บาทค่ะพี่ FC จ๋าแล้วก็ไปกันต่อที่เครื่องรางชูชก แกะสวยๆเก่ามากค่ะพี่ นะคะเป็นสายเครื่องรางแต่ว่าแกะสวยไม่ทราบเนื้อนะแต่ว่าได้บ้านมาพี่ PPFC ท่านไหนสนใจนะคะชูชกแกะองค์ใหญ่ขนาดนี้น้องไปให้เลย นะในราคา350บาทค่ะพี่ราคานี้พร้อมส่งทุกรายการนะคะพี่จ๋าเมตตาอุดหนุนกันได้นะคะรายการที่10ค่ะพี่ชูชกแกะโอ้โหสวยอะ เลี่ยมนี่คุ้มค่าเกินราคาที่ให้พี่ๆแน่นอน350บาทรายการที่10ค่ะ ไปกันต่อรายการที่11นะคะท่านจะเป็น สายหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ๆถ้าหนูจำไม่ผิดนะจะเป็น เหรียญเสือบินไหมพี่ๆจ๋าเหมือนด้านล่างจะมีเสือมีคำว่าวัดกาหลงโอ้โหพี่ดู ออกเนื้อเงินมีโค้ดบริเวณตรงสังคติด้วยค่ะพี่ๆเหรียญคมชัดมากๆพี่ๆจ๋า เจ้าของเลี่ยมเก็บไว้หลังยันตะก้อค่ะ พระครูสมุทรธรรมสุนทรหนูอ่านถูกหรือเปล่าหลวงพ่อสุดปี 2520 ค่ะพี่ๆโอ้โหดูหลังยันตะก้อเหรียญคมชัดสวยๆนะคะเปิดให้ละกันพี่ๆขออนุญาตเปิดในราคา600 บาท นะคะขอในราคา600บาทค่ะพี่ๆจ๋าเป็นรายการที่11นะคะเป็นรายการที่11แล้วก็จะเป็นหนูไม่แน่ใจเขาเรียก เป็นสายปู่บุญวัดกลางบางแก้วอะค่ะพี่ๆด้านหลังมียันแบบนี้นะพี่ๆจ๋า ลงรักทองสวยๆเลย เก่ามากพี่เราก็เนื้อแบบสวยนะ พิมพ์ลึกสวยมีลงรักทองแล้วก็จะมียันอักขระแบบเนี้ยด้านหลัง เป็นสายปู่บุญวัดกลางบางแก้วพี่ๆเลี่ยมตลับทองจิวเวลรี่ด้วย สวยๆพี่จ๋าเปย์ให้เลย300บาทพอ นะคะน้องแบ่งปันบูชาในราคา300บาทเป็นรายการที่12ค่ะ นะคะเป็นรายการที่12แล้วก็ไปกันต่อที่พระยอดธง นะคะท่านน่าจะเปียกทองอะ รายการนี้ท่านน่าจะเรียกว่าเปียกทองหรือเปล่าพี่ๆสวยยอดธงองค์นี้พี่ดู ทองเหลืองอร่ามสวยมากเป็นเลี่ยมตลับเงินค่ะพี่แต่ว่าเป็นเงินผสมนะคะองค์นี้เนื้อพิมพ์สวยมากค่ะพี่เปียกทองสวยๆเลี่ยมตลับเงินน้องเปให้เลยเอา450บาท นะคะน้องขอในราคา450บาทเป็นรายการที่13ค่ะ นะคะเป็นรายการที่13แล้วก็กิ่งหนูไม่ทราบที่นะคะพี่ๆจ๋า <laughs> นะคะพี่ๆ FC ท่านไหนสนใจรายการไหนอย่าลืมโทรเข้ามาสอบถามได้หรือว่าแอดไลน์ก็ได้นะคะสแกน QR code ก็รวดเร็วทันใจค่ะพี่ๆหล่อพระกิ่งลมดำองค์นี้น้องไม่แน่ใจหลวงพ่อนะไม่ทราบที่แต่ว่าสวย สวยพิมพ์แบบฐานบัวรอบสวยมากนะคะใบหน้าชัดสวย นะคะเขาน่าจะเลี่ยมเก็บไว้ขอในราคาเอา300บาทพอค่ะพี่ขอในราคา300บาทเป็นรายการที่14ค่ะ เป็นรายการที่14แล้วก็15ขออนุญาตเปิดสมเด็จละกันโอ้โหองค์นี้หนูไม่แน่ใจเรียก ฐานแซมหรือพิมพ์อะไรนะคะพี่ๆโอ้โหตลับเก่ามากอะพี่แต่โอ้โห ดูเนื้อหามวลสารพระสมเด็จองค์นี้ค่ะพี่ๆจ๋า มีหูขีดด้วยเนื้อหามวลสารเก่าพิมพ์ลึกสวยค่ะพี่ๆด้านบนมีคำว่าสมเด็จนะคะแล้วก็บริเวณด้านหลังค่ะพี่ๆ FC สนใจอย่าลืมโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะพี่ๆจ๋ายินดีให้บริการพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยสวยเก่ามากพี่ดูเนื้อหามวลสารองค์นี้ พิมพ์นี้ก็สวย ขอในราคา450บาทค่ะพี่นะคะน้องขอในราคา450บาทเป็นรายการที่15ค่ะ นะคะเป็นรายการที่15แล้วก็ไปกันต่อรายการที่16เลยเป็นหล่อ น้องมองว่าเป็นจอบใหญ่สภาพใช้งานแต่พี่ดูความเก่าความสวยเก่าแบบเก่าๆพี่ๆพิมพ์ลึกมาก จอบใหญ่องค์นี้นะคะเหรียญหล่อจอบใหญ่สายบางคานนะคะสายหลวงพ่อเงิน นี่คือบริเวณด้านหลังค่ะพี่ๆ FC จ๋าไม่ชัดยังไงนะคะ แอดไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆสภาพใช้งานแต่สวยเก่าค่ะพี่จ๋าเป็นลักษณะเลี่ยมเปิดหน้าปิดเปิดหลัง น้องขอในราคาเอา400บาทนะคะขอในราคา400บาทเป็นรายการที่16ค่ะ นะคะเป็นรายการที่16ไปกันต่อ17ค่ะพี่ๆเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก มีคราบขี้เบาคราบเก่าค่ะ <laughs> เรียกผิดเรียกถูกต้องกราบขออภัยนะคะเลี่ยมตลับจิวเวลรี่แต่พี่ดูเนื้อดูพิมพ์ก่อนพี่จ๋า เหรียญหล่อหลวงพ่อทาองค์นี้แบบพิมพ์ลึกสวยดูยันอักขระด้านหลัง นะคะเลี่ยมตลับจิวเวลรี่สวยๆเลยพี่ FC น้องเปให้ขอ400บาท นะคะขอในราคา400บาทเป็นรายการที่17ค่ะพี่ FC นะคะเราก็ไปกันต่อที่รายการที่18นะคะรายการที่18ท่านจะเป็นพระสมเด็จหนูมองว่าเป็นพิมพ์วัดเกตนะคะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวให้ดูให้รับชมเนื้อหามวลสาร เก่าแต่สวยมากองค์นี้นะคะดูพิมพ์ลึกมากพี่ๆดูมวลสาร พิมพ์ลึกสวยเก่า นะคะแล้วก็นี่คือบริเวณด้านหลังขององค์พระสมเด็จองค์นี้นะคะพี่ๆ FC ท่านไหนสนใจน้องขออนุญาตเปิดในราคาขอ400บาท นะคะขอ400บาทเป็นรายการที่18ค่ะ เราก็ไปกันต่อรายการที่19ท่านจะเป็นหล่อเตารีดแต่ว่าองค์นี้หนูมองว่าเป็นพิมพ์ปั๊มซ้ำนะ เรียกผิดเรียกถูกกราบขออภัยแต่แบบสไตล์แบบ พิมพ์แบบหล่อเตารีดโบราณเก่าๆอ่ะพี่ปั๊มซ้ำดูฐานบัวสภาพใช้งานแต่เลี่ยมสวย นะคะเลี่ยมเก็บแบบสวยมันงดงามมากๆพี่ๆนะคะท่านไหนสายหลวงพ่อทวดเตารีดน้องเปให้เลยขอ500บาทค่ะพี่ๆองค์นี้นะคะขอในราคาแบ่งปันเลยพี่จ๋าโอ้โหราคาพารานี้ นะคะชอบถูกใจอย่าลืมโทรมานะจ๊ะ ขอ500บาทเป็นรายการที่19ค่ะ เป็นรายการที่19ไปกันต่อรายการที่20ขออนุญาตเป็นพระเนื้อดินสักหนึ่งรายการใช่ไหม <laughs> เพิ่งเปิดเนื้อดินมั้งไหมคะนะคะท่านจะเป็นพระขุนแผนหนูมองว่าเป็นบ้านกลางหรือเปล่าพี่ๆโอ้โหแต่ดู เนื้อเก่าเนื้อเก่าแต่พิมพ์สวยแบบพิมพ์ลึกนะ พิมพ์ชัดลึกนะคะพี่ๆมีคราบเก่าๆอยู่เลย แล้วก็นี่คือบริเวณด้านหลังมันมีเม็ดแร่ด้วยพี่ๆองค์นี้นะคะเลี่ยมเก็บไว้ให้อย่างดี นะคะพี่ๆจ๋าพระขุนแผนหนูมองว่าเป็นบ้านกลางเรียกเป็นขุนแผนรายการที่20ละกัน น้องขอในราคา450บาทค่ะพี่ๆนะคะขออนุญาตเปิดในราคา450บาทชอบถูกใจสอบถามได้นะคะ แล้วก็ไปกันต่อที่21อ๋ออันนี้20นะ21จะเป็นเหมาเก่ามาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีค่ะพี่เป็นสายจังหวัดกรุงเทพนะคะกรุงเทพมหานครกล่องเก่ามากค่ะพี่แบ่งปันสายปู่โต๊ะสักหนึ่งรายการส่วนใหญ่ ปู่โต๊ะใช่ไหมส่วนใหญ่หนูจะได้แบบหลวงพ่อกลวยเนาะค่อนข้างบางทีอะ แต่สายปู่โต๊ะค่อนข้างไม่ค่อยได้เจอหรือได้เหมามาเลยพี่ๆนะคะท่านจะเป็นพระสมเด็จค่ะพี่จ๋า ขออนุญาตแกะจากถุงซองถุงซีลให้พี่ๆรับชมเนื้อหามวลสารเลยพี่ๆโอ้โหพี่ดูพิมพ์ ดูใบหน้าดูเนื้อ แล้วก็บริเวณด้านหลังค่ะพี่มีคำว่าเยือนอินเดีย2519เนื้อสวยมากพี่องค์นี้ ไม่แน่ใจเรียกสมเด็จเยือนอินเดียหรือเปล่าสมเด็จหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีแล้วกันน้องเปให้ขอ400บาทค่ะ ขอในราคา400บาทค่ะพี่ FC เป็นรายการที่21นะคะเป็นรายการที่21แล้วก็22ขออนุญาตจอบเล็กสักหนึ่งรายการเมื่อกี้จอบใหญ่ เลี่ยมจับขอบเลี่ยมหล่อโบราณเก่าๆสวยๆพี่เส้นจีวรชัดลึกนะ เป็นหล่อโบราณจอบเล็กหลวงพ่อเงินองค์นี้นะคะเปให้ขอ เอาเปิด400บาทละกันพี่ๆนะคะขออนุญาตเปิด400บาทชอบถูกใจสอบถามได้นะคะ แล้วก็ไปรายการที่23ขอเหรียญ เสมาหลวงพ่อทวดสภาพใช้งานแต่เก่า ราคาบ้านๆได้บ้านมาเลยพี่องค์นี้ บางทีก็ฝากมาได้บ้านมานะพี่ๆบางทีก็เก็บไว้จนลืมนำมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ สภาพใช้งานแต่พี่ดูอักขระยังแบบบ่งบอกถึงความชัดลึก ด้านหลังอาจารย์ทิมค่ะพี่จ๋า เสมาหลวงพ่อทวดองค์นี้พี่ๆ FC ท่านไหนสนใจนะคะน้องขอในราคา700บาทค่ะพี่ๆนะคะน้องขอในราคา700บาทเป็นรายการที่23ค่ะ <coughs> กราบขออภัยนะคะแล้วก็รายการที่24ขออนุญาตเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิม นะคะเป็นเหรียญเสมาค่ะพี่ๆกระไหลทองนะคะด้านล่างมีคำว่าวัดหนองโพค่ะพี่ๆจ๋า นะคะหลวงพ่อเดิม2470อักขระด้านหลังชัดลึกนะคะเก่าๆสวยๆค่ะพี่นะคะเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้น้องเปให้เลยในราคา300บาทค่ะ นะขอในราคา300บาทเสมาหลวงพ่อเดิมเป็นรายการที่24ค่ะพี่ๆ นะคะเราก็จะเป็นเหรียญเอาเมื่อกี้มีสมเด็จหลวงพ่อกวยต่อไป25เหรียญไม่แน่ใจใช่เหรียญรุ่นแรกหรือเปล่าน้องจำไม่ได้นะคะ มีรอยจานด้วยออกเนื้ออัปปาก้าเลยพี่ๆดูตัวหนังสือคำว่าหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม เส้นจีวรใบหน้าคมชัดเหรียญมีรอยจานเลี่ยมตลับเงินค่ะพี่ๆ FC จ๋า องค์นี้เลี่ยมตลับเงินผสมเปให้เลย400บาท นะคะขอในราคา400บาทค่ะพี่ชอบถูกใจอย่าลืมสอบถามทักทายกันได้ นะคะเมตตาน้องได้นะพี่ๆรายการที่25นะคะ400บาท แล้วก็รายการที่26ค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหล่อไม่ใช่เหรียญหล่อรูปหล่อหลวงพ่อพุทธโสธรนะคะเส้นคอชัดสวย เขาเรียกกระไหลทองหรือเปล่าพี่ๆด้านหน้ามีคำว่าโสธรค่ะ แล้วก็ด้านหลังมีตากลมตำรวจ80ปี สวยงดงามมากสีทองเหลืองอลามกระไหลทองไหม ด้านใต้ฐานมีโค้ดเลข4เลขนะคะ490 4907หรือเปล่าพี่ๆสวยสวยองค์เนี้ยเปให้เลยขอ เอา ขอ500บาทละกันมา ขอในราคา500บาทค่ะพี่ๆเป็นรายการที่26ค่ะ นะคะเป็นรายการที่26แล้วก็รูปหล่อหลวงพ่อเงินเปให้อีกเหมือนกันตลับจิวเวลรี่สวยๆ นะคะถ้าจะเป็นสายจังหวัดพิจิตรเป็นพระบางคลาน วัดบางคลานพี่ๆดูเส้นจีวรดูชายโอ้โหเก่ามากอะ่ะเป็นหล่อโบราณหล่อพ่อเงินสวยๆ พิมพ์นิยมองค์นี้เปให้อีกเหมือนกันขอ400บาทค่ะ แม่ค้าขอในราคา400บาทค่ะพี่ๆ FC จ๋าราคาแบ่งปันทุกรายการ นะสนใจรายการไหนอย่าลืมโทรเข้ามานะคะ ขอ400บาทเป็นรายการที่27ค่ะพี่ๆนะคะแล้วก็28ค่ะพี่ๆจ๋า28ขออนุญาตเป็นหล่อเตารีดแต่ว่าองค์นี้จะเป็นกระไหลทอง ฐานบัวค่ะพี่ดูเส้นจีวรใบหน้าแต่หนูไม่แน่ใจไม่ทราบรุ่นเลยต้องกราบขออภัยนะคะ ไม่ทราบปีโอ้โหดูอักขระตัวหนังสือเป็นแท่งกระไหลทององค์นี้เปให้อีกเหมือนกันขอ400บาทค่ะ นะคะขอในราคา400บาทเป็นรายการที่28นะคะเป็นรายการที่28แล้วก็29จะเป็นพระสมเด็จเก่าๆแกะฐานสิงห์แบบนี้แต่หนูไม่แน่ใจน่าจะตีเข้าหลวงพ่อเดิมไหมเพราะว่าหนูอิงจากรอยจานยันหลวงพ่อเดิมพี่เลี่ยมเก็บไว้อย่างดี เก่ามากแต่ว่าหนูไม่แน่ใจลงกล้องจะชัดไหมเพราะว่าด้านหน้าก็แบบนี้เลย ได้มาแบ่งปันพี่ๆสมเด็จแกะสวยๆ ขอ400บาทพอค่ะพี่จ๋าขอแบ่ง ปันบูชาให้ในราคา400บาทมียันหลวงพ่อเดิมด้วยเขาเรียกนะร้อยจานไม่ใช่ยัน นะคะขอในราคา400บาทค่ะ PPFC เป็นรายการที่29นะคะเป็นรายการที่29แล้วก็รายการที่30ค่ะเป็นหล่อออก <coughs> เนื้อสำริดนะพี่ๆออกเนื้อสำริด <coughs> หรือเนื้อสำริดนี่แหละหนูไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเป็นพระบูชาฐานสูงแบบนี้นะคะพี่ๆจ๋านะคะน้องแบ่งปันให้เลยในราคา200บาทค่ะพี่นะคะเก่าเก็บนะพี่จ๋าบูชาได้นะคะในราคา200บาทชอบถูกใจสอบถามได้ในรายการที่30ค่ะ นะคะประมาณนี้นะพี่ๆสำหรับ EP นี้ <coughs> ถ้าหนูจำไม่ผิด48 EP ที่48นะคะสัก30รายการนะคะพบกับช่องปริญดาพระบ้านพระเหมาทุกวันนะคะน้องมีพระเครื่องมาแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับลูกค้าใหม่ไว้ใจได้น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะพี่ๆแค่รอรับหน้าบ้านพร้อม <coughs> จ่ายเงินพนักงานพี่ๆส่งของได้เลยนะคะอย่าลืมโทรมาที่เบอร์ 0993713089 นะคะยินดีให้บริการสำหรับ EP นี้สวัสดีค่ะ